สวัสดีครับ เพิ่งตื่นนะฮะเพิ่งตื่น วันนี้จะเอารถไป ติดตั้ง กระจกข้างนะครับ เนื่องด้วย วันที่ 16 นะครับ ซึ่งเป็นวัน รอบ ครบรอบรถ Toyota Yaris X-Urban นะฮะ3 ปี แล้วก็ทำ กระจกข้างเจ๊ง เดี๋ยวให้ดู เพราะว่าถอยรถ นี่นะฮะ ดูบาดแผล ถอยรถแล้วก็ไปชนตู้ไปรษณีย์ ซึ่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูให้ดูบาดแผลหน่อยนะฮะ ถ้าไม่สวมสติกเกอร์ มันก็จะ หล่นลงมาอย่างนี้ หล่นลงมาอย่างนี้ฮะ แต่ว่าไฟอะไรพวกนี้ กระจกอะไรอย่างนี้ยังกดปัด ปรับได้ แต่ว่าคอข้างในมันหักนะฮะ เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังที่ศูนย์อีกทีหนึ่ง ระหว่างนั่งรอเนี่ย มันก็จะชนกับตู้ไปรษณีย์ นี่นะฮะ เพราะว่าบ้านเราปลูกต้นไม้ไงแล้วก็ติดเลยติดตู้ไปรษณีย์ตรงนี้ ซึ่ง คนขับคือข้าพเจ้าเองมีความมั่นใจมากในการถอยจอด ว่าจะไม่ชนแต่วันนั้นด้วยความที่ว่าบ้านมันเป็นบ้านเรามันสูงแล้วมันเป็นเนินใช่ไหม แล้วพอเวลาเหมือนกับ ยังไงอะเหยียบเร่ง เหยียบ เร่งเครื่องอะ แล้วมันปัดไงรถมันปัดนิดนึงคือกะแรงไม่ถูกแล้วก็ มุมไม่ถูกก็เลยหัก นะฮะเดี๋ยวไปเล่าต่อกัน เพิ่งมาถึงนะครับ เพิ่งมาถึง เมื่อกี้จอดรถ วิ่งไปจากทางนี้นะฮะแล้วก็ เอามาจอดตรงนี้ แล้วเขาก็เอารถเข้าไปเลย คือพนักงานเขาดูแล้วเขารู้ไงแล้วเราก็บอกว่า จะเอารถมา ติดตั้งกระจก เขาก็เอารถเราเข้าไปเลยแล้วเราก็มานั่งรอตรงนี้นี่เราก็ ไปหยิบน้ำนมวันนี้ไม่ค่อยมีอาหารอะไรเท่าไหร่นะ ขนมอะไรแบบ ไม่ค่อยพอมาแต่น้ำอะไรเขาก็เยอะนะ ก็เดี๋ยวรอ ก็ง่ายๆ วันที่รถ เกิดอุบัติเหตุเอา ไปชนกระจกอะที่หน้าบ้านอะนะคือเราชนเองอะ พอวันที่27เราก็ เอารถเข้ามาศูนย์ แล้วเราก็ไปแผนกเคลมซึ่งเรายังไม่ได้โทรแจ้ง ทิพยะแผนกเคลมเขาก็ติดต่อ ทิพยะให้ แล้วก็ เตรียมเอกสาร ประกัน ให้เขาดู บัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ใบขับขี่ แค่นั้นยื่นไปก็คือ3อย่าง ใบขับขี่บัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ ประกัน เอกสารประกันให้เขา แล้วสักพักทิพยประกันภัยก็โทรมา ตอนแรกเขาจะให้เราส่งหลักฐานในไลน์เดี๋ยวดู นี่คืออันนี้นะฮะชิปเทเลเคลม นะฮะเขาก็ส่งมาให้อย่างนี้ แต่ว่าเผอิญ น้องพนักงานที่ ToyotaBuzz บอกว่า ให้ บอกให้เขามา ให้คนทำเคลมอ่ะ ขับมอเตอร์ไซค์มาที่นี่เลยดีกว่า ก็ สรุปสักพักก็เดี๋ยวมีน้องผู้หญิง ที่เขาจะมาดูรถเราอ่ะเขาก็ขับมาถึงที่นี่แล้วเขาก็ มาคุยกับเราแล้วก็เราก็ส่งหลักฐานเพราะเรามีกล้องวงจรปิดไง ที่เกี่ยวกับ มีกล้องวงจรปิดไงที่เราชนนะฮะ ขอบังเลขทะเบียนไว้ เห็นไหมตู้ไปรษณีย์ทางซ้ายมือนะเนี่ยตรงนิ้วกลาง คือเนินมันสูงไงแล้วเรากะผมกะผิดไง พอถอยมาปุ๊บเดี๋ยวสักพักนะ เนี่ยจะชนละจะชนละ ชนละเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่นะฮะ ก็เป็นความเฟ้อฟ้าของเราเองเนาะ และเป็นวันครบรอบรถ3 ปีพอดีกะว่าจะไม่ออกไปไหนแล้วนะ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับกะว่าไม่ออกไปไหน เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะซ่อมให้ไวขนาดไหน ก็เคลมประกันได้นะฮะแต่ว่า มันก็จะขึ้นว่าในเอกสารว่าเราเป็นผู้ผิดเอง นะครับ ก็มันก็จะพับได้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันจะห้อยลงมาเพราะคอข้างในมันแตกไง ตามนี้ เดี๋ยวรอว่าเสร็จแล้วออกมามันจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะ ให้ดูบรรยากาศ พนักงานก็ดีนะครับแบบไม่ยุ่งยากเรารู้สึกว่าแบบ เขาแบบ ทำให้เราแบบ comfortable อะแบบมันลื่นไหลอะมัน flow ซะทุกอย่าง ไม่ต้องแบบว่า พี่ไม่มีอันนั้นไม่คาดอะไรนู่นนี่นั่นอะไรแบบ คือทุกอย่างแบบ manage ได้ดี เพราะว่าผมไม่เคยขับรถในเมืองไทยไงก็จะไม่รู้ระบบการเคลมอะไรอย่างนี้นะ ก็โอ้ยคิ้วงอก ก็ทำให้รู้สึกว่าสบายใจขึ้นว่าเราซื้อประกันแล้ว ประกันล่าสุดก็ ระบุทำแบบระบุชื่อเลยครับระบุชื่อพี่สาว ลูกป้าที่เขาจัดการเรื่องรถตอนซื้อรถให้ ก็ระบุชื่อเขาแล้วเรา สองคน ก็ขึ้นปี คือปีแรกใช้ IOE นะฮะที่ ToyotaBuzz แถมมาให้ แล้วก็ปีที่2 3ก็ใช้ทิพยานะฮะล่าสุดก็จ่ายแค่ 9,000 เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ ครับ 9,000 เท่าไหร่ก็ไม่รู้ก็ถือว่าไม่แพงแต่ว่าปีหน้ามันจะขึ้นหรือเปล่าราคาอันนี้ก็ไม่แน่ใจคือพยายามจะให้ประวัติ การขับขี่มันดีนะแต่มันก็อย่างว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะ ทั้งความประมาทและเรื่องของเราก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารถเป็นไง ได้แล้วนะครับ เรียบร้อย อันนี้อันเดิม แต่ตัวนี้รู้สึกได้ใหม่แล้วอันนี้ก็คือของใหม่ ตามนี้ โอเค แวะมาโฮมโปรเลียบด่วนนะครับ มาซื้อกาแฟอ้าวมี โทรศัพท์มาพอดี สวยงาม อันนี้ให้คนแก่ อันนี้ให้คนเกือบแก่ <laughs> เดี๋ยวไปต่อ สรุปก็ไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับนี่ เหมือนดังเดิมอันนี้ของเดิมอันนี้ของเดิมอันนี้ของเดิม นะฮะ ตัวนี้ ของเดิม ที่คิดว่าเปลี่ยนน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า ตัวนี้นะ ตัวนี้ และอันนี้เพราะอันเก่ามันแตกนะฮะ ก็ไม่ได้ไปดูนะครับตอนเปลี่ยนว่าเป็นยังไงแต่ว่าที่ได้ใหม่ก็คือตัวเนี้ยแน่นอน แล้วก็ แกนกลางนะตรงนี้เป็นรอยเดี๋ยวเช็ดออก แกนกลางข้างในมันก็น่า จะถูกเปลี่ยนมาแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูกัน อันนี้ก็เพิ่งเช็ดรถนะ ก็เปลี่ยนเสร็จมาเมื่อวานนี้นะฮะ ก่อนเที่ยงก็กลับมาละ ไปถึงประมาณ9 โมง นิดๆเอ๊ะไม่ใช่สิ9 โมงครึ่งมั้ง จำไม่ได้เหมือนกันก็ไม่ถึง11 โมงนะ เดี๋ยว เหยียบเบรก กดปุ่มสตาร์ท เปิดไฟเลยนะเนี่ย ทำไมเปิดไม่ได้ อ๋อ โอเคฝุ่นเยอะหน่อยนะฮะ อันนี้กดปุ่มเปิดปิด นี่นะครับ กดแล้วนะ หมุนได้เหมือนเดิม อย่างเดิม หมุนได้อย่างเดิมนะครับ เหมือนเดิมเป๊ะ ก็เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ รถก็ไม่ค่อยได้เช็ดอะไรมากมาย มีฝุ่น ตัวนี้ไม่มีเครื่องกัน เขาเรียกเลยนะ PM 2.5 ไม่มีนะ รู้สึกมีใน Yaris Play Yaris Play มี แล้วก็ Yaris รุ่นใหม่ๆอาจจะมีเนาะ ก็เป็นว่าเสร็จภารกิจนะครับ กับการไปเคลมประกันของทิพยะ แล้วก็ไปเปลี่ยนที่ Toyota Bus ชอบอ่านเป็น bus ด้วยแต่ Toyota Buzz นะฮะ ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ไปถึงที่นั่นแล้วก็ ทางพนักงาน Toyota Buzz ก็ติดต่อให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อย่างที่พูดไปแล้วก็คือว่าประกันก็มาตรวจเช็ครถที่ศูนย์ Toyota Buzz เกษตรนวมินทร์เลยนะครับ แล้วก็ โอเค อนุมัติได้เคลมปุ๊บ อนุมัติวันที่ 27 นะ แล้วเมื่อวานวันที่ 29 ก็ นัดไปติดตั้งเลยนะครับหมายถึงเขานัดมาก่อนหน้านะนัดมาวันที่ 28 นะครับ แล้วก็ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี โอเค ก็จบคลิปแล้วกันนะครับ รถขับมาน้อยมากนะครับ 3 ปีแค่ 2,000 กว่า 2,725 นะฮะไมเลจเพราะว่าขับไปแค่แถวนี้เนาะ ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ โอเค จบคลิปครับ เจอกัน คลิปหน้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า